ฮัลโหล อ่า สวัสดีครับ คราวนี้คือผมได้ตัวใหม่มา อ่า ก็คือน้องเขาชื่อ Milk Tea เออ <coughs> ที่แปลว่าชานมไข่มุกนะครับ อันนี้เป็นตัวของค่าย อ่า ถ้าจะไม่ผิด ค่ายเขาจะชื่อ เอ่อ Snailshell ตรงสีแดงๆนี้นะครับ นี่ โอเค ค่าย Snailshell จริงแล้วค่ายนี้ก็ค่อนข้างทำ อ่า ฟิกมาหลายตัวแล้วนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อ เพราะว่าเป็นผิวช็อกโกแลต <laughs> ผิวแทนนั่นแหละครับ เอาละ คิดว่าน่าจะคล้ายๆพวก อ่า อันนี้แหละ อ่า ฟิกมาทั่วไป แต่ผมคิดว่าเขาได้ยินเขาว่าว่าค่ายนี้ค่อนข้างข้อต่อแน่นหนากว่านะ อ่า นี่คือด้านหลังกล่องนะครับ จะมีชิ้นส่วนให้ อ่า เดี๋ยวขยับ อืม โอเค จะมีปืน ก็มีนี่ เขาจะเป็นแผงให้ คือรายละเอียด จะชมตรงนี้ก่อน อ่า โอเค มีปืนให้สองกระบอกครับ อ่า เอาละ ต่อไปก็จะเปิดกล่องนะฮะ แล้วเปิดกล่อง ใช้ไม้บรรทัด <laughs> เข้าช่วย แค่สอดเข้าไป อย่าคิดให้เรื่องนะครับ <laughs> สอดบนบนกล่อง สอดเข้าไปบนกล่อง อ่า อย่างนี้ ก็ค่อยๆงัดขึ้นมา ถ้าโชคดีหน่อยนะ แต่ผมว่าผมโชคไม่ดีแฮะ อ่า มีปัญหาตรงแพ็กเกจจิ้งนิดหน่อย เห็นละ มุมมันเหมือนกับว่ามันติดนิดนึง ไอ้ยา โอเค อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าไม่ไหวจริงก็ตามนั้น <laughs> งัดโหดเลย งัดทั่วไปเลย เขาทำไอ้นี่มันแน่น ไม่ใช่มันแน่นสิ ต้องบอกว่าเขาทำมาเกินอ่ะ เพราะผมพูดถูก ใช่ มันเกิน ติเจ้าอื่นก็คือมันจะได้เลย โอเค ได้ละ โอเคครับ ได้แล้วครับ อ่า เนี่ย พอเราเปิดมามันจะสวยหน่อย จะไม่งอ โอเค เอาละ ต่อไป ฟืบ อ่า โอเค มี caution backdrop can be assembled อ๋อ อ๋อ backdrop ตัดได้ ให้ตัดตามเส้น โอเค พลาสติก ไม่แตกมั้ง โอเค อาจจะไม่ได้เล่นอะไรมากนะ โอเควางกล่องไว้ตรงนี้ อ่า ข้างหลังไม่ต้องสนใจนะ <laughs> background ใหญ่ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวกล่อง ข้างในละ อ่า ก็คือจะเป็นรอยชั้น อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดนี้ก่อน อ่า นี่ backdrop ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้นะครับ อ่ะ หาดทรายสีขาวนกนางนวลลอยอ่อง โอเค อ่า ฮะ ผมขอด้วย อันนี้คือยังไม่เปิดเนาะ เราจะยังไม่รีบเปิด โอเค อ่า หนาขนาดนี้นะ ไอ้พวกแผงต่อเยอะมากเลย ก็เลยทำให้กล่องดูหนานะฮะ อืม แกะมาเล่นนี่ก็คือเสียดายกล่องนิดนึงนะเนี่ย ผมก็เสียดายกล่อง <laughs> เอาไปทำเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวลองไปทำอย่างอื่นดูได้ โอเค อ่า แป๊บนึงนะ ให้ดู ส่งหน้าตาก็ประมาณนี้ โอเค ก็มีหน้าเปลี่ยนมาให้ชิ้นนึง อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์แบบเอาไว้เสียบกับขาตั้งนะ ผมคิดว่านะ แล้วก็มีมือ อ่า มีมือกำถือปืน ก็มีเท้าให้เปลี่ยน อู้ เท้าเขาละเอียดดูนะเนี่ย เท่าที่ผมดู มีข้อแบบงอได้ อ่า ถึงแม้อันนี้บิดไปนิดนึง <laughs> ต้องเปิดกล่องมาทีนึงเนาะ อ่า ถ้าตามลำดับแล้ว เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปิดน้องอีกทีนึง ขอดูของข้างในกล่องนี้ก่อน อ่า สกอตเทป โอ้โห backdrop เขาบอกว่าให้ตัดตามเส้น นี่นี่เห็นนะ ตามเส้นนี้นะฮะ ก็ไปทำเป็น backdrop ได้ อ่า เออ ค่าย Snailshell เขามีลูกเล่นดีนะเนี่ย แป๊บนึงนะ หยิบกรรไกรแป๊บ โอเคได้ละ อ่า โอเค ผมเจือเลยนะ เพราะว่าปกติมันก็อันนี้ละ กล่อง จริงแล้วก็จะเสียดายนิดนึง แต่ผมมองว่าถ้าเราเอาสติ๊กสติ๊กเกอร์ที่ เอ้ย สกอตเทปสิ เล็กกว่า แปะ มันจะ safe กว่าอีก ถ้าเราไม่ได้อะไรมาก แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธี อันนี้หรือเปล่า จัดการกับพวกสกอตเทปตรงนี้ยังไง เนาะ เอาละ อ่า โอเคสออ่า บนกล่อง สอดบนกล่องมัน <laughs> อ่า ติดติด โอเค โอเค ไม่เป็นไร ด้านอีกด้าน อาจจะ เป็นติดนิดนึง โอเค ผม <laughs> ยังเลื่อนขึ้นออกไม่ได้ แต่จริงแล้ว ล้อตรงนี้ออกก็น่าจะได้ละ อ่า นี่ไง โอเค กลัวกล่องมันเสียหายเกินเหรอ ก็นิดนึงครับ แต่ผมคิดว่าตัวนี้ผมไม่คิดจะขายต่อนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่สไตล์ที่ผมค่อนข้างชอบเลย ข้างในกล่อง อืม โอเค เป็นแผง อันนี้อะหยังว่า อ๋อ ใบโปรโมท เดี๋ยวก่อนนะ ใบโปรโมทล่าสุด อ๋อ ใช่ใช่นี่ไง นี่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 ของค่าย Snailshell เป็นประมาณนี้ แต่ นี่ให้ดูก่อนเลยแล้วกันฮะ ตัวนี้ก็มีนะแบบมนุษย์มนุษย์มดอะมนุษย์มด เป็น Soldier Ant มั้งถ้าจะไม่ผิด เออ นี่ไง Ant Soldier เขาเขียนอยู่ อ่า ส่วนนี้เป็น อ่า เป็นไงเดีย เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่เป็นหมาป่า หัวเป็นหมาป่า เปลี่ยนได้นะ ส่วนตัวนี้เห็นว่าล่าสุดกำลังเปิดจองอยู่ครับ แต่เจ้าหล่อนเป็น cyborg assassin มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่า หัวมันจะเปลี่ยนได้ จะดูคล้ายๆ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่างูดีหรือเปล่าอ่ะ มันก็ดูเหมือนไอ้พวกนั่นด้วยอ่ะ อ่าอะไรนะชุก จิ้งเหลนอ่ะเออไปทางจิ้งเหลนเนาะ ส่วนนี้น่าจะเป็น นี่สองคนนี้ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่มีประกาศแต่น่าจะเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวที่ตัวนี้มาก่อนละ ส่วนคนนี้นี่มาก่อนละอารักเน่กับแฟนทอมชินี่สองคนนี้มาก่อนละมานานละ น่าจะหาซื้อได้อยู่บ้างแหละ <laughs> แต่ก็นะฮะส่วนตัวนี้ผมปิดตัวนี้ไว้นิดนึงนะเพราะว่ามันเห็นชัดมากเลยอะ Octopus Girl หนึ่งต่อสามหรอโอ้ใหญ่นะมันน่าจะเป็นพวกอันนั้นแล้วล่ะ พวกสำหรับอันนี้อ่า ส่วนนี้ก็คือใบปะเจ้าหล่อนเอ้ยสวยนะ น่าเอาไปเคลือบแล้วก็แปะเออผมว่าสวยอยู่สวยอยู่ <laughs> ตาโลโก้ Snailshell เนี้ยเออ แบบเคลือบแข็งอะแล้วไปแปะโชว์ได้อยู่สวยอยู่นะ New Product ก็ Product ใหม่จริง <laughs> เพราะผมเพิ่งแกะจากกล่องเลยโอเค อ่ะวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวกันนะ ได้เปล่า มัน งอเนาะ เพราะว่ามันสูงกว่ากล่องเขาเลยต้องงอมาโอ้เซ็งเลยอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันดูเกะกะเนาะ อ่ะ โอเค ดูพอได้อืมโอเคต่อไปก็ของที่เขาเอามาให้นะครับ ก็จะมีพวกปืนฉีดน้ำ หลักๆนะ ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำของเธอ อ่าเขาว่าค่าย Snailshell อ่ะเขาว่าแถมเยอะให้ของเยอะของเยอะด้วย เป็นค่าย เป็นค่ายของของจีนนะแต่ว่างานดีนะอ่าเนี่ยมี มีฐานรอง อันนี้น่าจะไว้แท่นเหยียบเหรอ <laughs> น่าจะเป็นแท่นทรงตัวเพราะว่าผมจะได้ว่าเจ้าหล่อนค่อนข้างจะอันนี้ มีไหมว่าผมหาไม่เจอแฮะ เออมีรูที่ส้นเท้าไม่ได้ขายใครนะ <laughs> มีมีรูที่ส้นเท้าอยู่เนี่ยเพราะว่ามันจะมีท่าเจ้าหล่อนอะยืนขาเดียว ยืนขาเดียวอยู่ ใช่ป่าวะ ไม่ไม่เจอไม่เจอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันน่าจะเป็นภาพโปรโมทนิฐานนะ ส่วนอันนี้ น่าจะไว้เปลี่ยนชิ้นส่วนคอ อ่าตัวนี้ดูเหมือนคอน่าจะเป็นส่วนคอ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปืนปืน อ่าใช่ใช่มิวทีผมลืมไปมันเป็นส่วนปืน ต้องนั่งประกอบอยู่อ่าจริงแล้วไม่มีปัญหาหรอกผมต่อได้ละ ดูจากลักษณะแล้วก็พลาสติก ดีอยู่ดีอยู่ฮะ ใช้ได้เลยนะ พลาสติกดีอยู่เว้ย ใช้ได้อยู่อ่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นส่วนของเหมือนแม็กปืนเนาะ โอเค ส่วนนี้ก็ นี่ ตัว body ปืนนิดๆอู้ อู้แม่เจ้า ดูดิ ปกติเขาอะเวลาเขาทำโมมาเขาก็จะแบบเอ้ยสีมันก็เป็นสีเขียวมันก็เขียวอย่างนี้เลยดิเออแต่นี่ครับ เหมือนเขา paint มามาให้อะ เออเฮ้ยดีนะงานรายละเอียด บางอย่างคือบางทีเราอาจจะไปทำสีเพิ่มเองก็ได้แล้วแต่แต่เนี้ยก็คือแบบทำมาให้เลยอะเออดีนะ สะดวกอยู่สะดวกอยู่ อ่า โอ้โห นี่ยิ่งเลย ถ้าเป็นของเจ้าอื่นนะ ก็คือมันก็คือสีเทาเข้มอ่ะ มันก็เข้มไปเลย แต่อันนี้ครับ ดูครับ มันเป็นแผงก็จริงอ่ะ แต่มันทำสี มันทำสีตรงนี้มาให้ด้วยอ่ะ เฮ้ย อย่างดีเลยอ่ะ อย่างดีเลยอ่ะ มันสะท้อนด้วยนะ มันไม่ใช่ว่ามันอยู่ในซองพลาสติกนะ มันสะท้อนอยู่นะฮะ เนี่ยเนี่ย เออ ส่วนไกลก็ยังทำมาให้อ่ะ แบบละเอียดเล็กๆ คือไม่พลาดให้เลยอ่ะ คือแบบเราไม่ต้องทำสีเองแล้วอ่ะ อืม อย่างดีเลย โอ้ จริงแล้วผมเคยได้ยินเขาก็พูดถึงงานของค่ายนี้มานานแล้วนะ แต่พอดีสองตัวแรกผมไม่ค่อยอะไรกับเท่าไหร่ คือแบบดูแล้วไม่ซิงค์ <laughs> ไม่ซิงค์คือ อันนี้เหรอ แป๊บนึงนะ ไม่ค่อยซิงเท่าไหร่ ผมก็เลย อ่า ผ่านผ่านมาเนาะ แต่คนเนี้ยใช่ผมแบบ เฮ้ย เห็นแล้วแบบ เฮ้ย ชอบอะ ดีไซน์ตัวเนี้ย ผมก็เลยซื้อตัวนี้เลยของค่ายนี้ครั้งตัวแรกเลยฮะ นี่ก็คือมาแกะให้ดู เพราะว่าผมกะว่าตัวเนี้ยจะเอามาเล่นโชว์เลย อันนี้ อ๋อ วิธีประกอบปืนนะฮะ แป๊บนึงนะ อันนี้รายละเอียด รายละเอียดว่าเปลี่ยนอะไรได้บ้าง นี่ เปลี่ยนเท้า มันเปลี่ยน เจ้าหลอดเปลี่ยนเท้าได้ฮะ แล้วเปลี่ยนหน้า ก็ปกติของ Figma เนาะ พวกตระกูลฟิกมง Figma อย่างนี้ อ่า นี่ก็มีวิธีประกอบปืน อ่า ตามนี้ครับ นี่มีรายละเอียด ปืนยาว ปืนใหญ่ ปืนแบบคล้ายๆปืนเวกเตอร์อย่างนี้ อ่า อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้ อีกด้านหนึ่งก็ อ่า อ๋อ นี่วิธีการใช้ decal ก็มี caution นิดนึงว่าต้องใช้ อ่า เนี่ยพวกคีมตัดเอ้ย หรือไม่ก็ช่วย ช่วยมีดตัดแล้วก็ตัวหนีบ ไม้หนีบเหล็ก จริงแล้วตัวนี้ผมก็ต้องหาซื้อเพิ่มเลยเนี่ย เพราะว่ามันถ้าจะติด decal เนาะ คือผมไม่รู้ว่า Figma ผมไม่เคยแกะเลยนะ แต่ผมเห็นว่าเจ้านี้เขามี decal น้ำให้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะอะไหล่สำรอง แบบเล่นๆไปแล้วแบบข้อมือหักอ่ะ <laughs> เก่านี้มาใส่แทน เขามีตัวสองให้ ดีนะเนี่ย ทุกวันนี้ Figma มีหรือเปล่าอ่ะ ใครพอจะรู้บ้าง ผมไม่ได้เคยแกะ Figma เลยนะ คือซื้อมา Figma มีเยอะเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยแกะเลย แล้วผมไม่รู้ด้วยว่า Figma มันมีแถมสำรองมาให้ไหม เพราะว่าได้ข่าว Figma มันค่อนข้างเปราะบางมากเลยนะ ผมได้ยินคนเขาว่าเล่นๆไปถ้าไม่ระวังคือหักเลย หักแล้วก็คือไม่มีเปลี่ยน เนาะ โอเค ถ้ามีใครมีคำตอบก็ตอบให้ผมหน่อยเนาะ กับ Figma อ่า โอเคครับ นี่ น่าจะเป็นแถมให้พวกล็อตแรกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ แต่จริงแล้วผมเขาน่าจะให้หมดแหละ เพราะว่ามันเป็นแค่ปริ้นตัดจบไม่ยาก ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก นี่สวยนะ สวยมากเลยนะ ผมชอบอะ <laughs> ชอบชอบชอบสไตล์นี้ไม่พอแบบชอบอย่างนี้ด้วย เอออย่างเงี้ย เออ นี่โอเค เอ่อถ้าเป็น decal เหรอแป๊บนึงนะ ผมแกะ โอเค อันนี้ดีนอ อ่า decal เหรอ มันจะเหมือนแบบ caution มั้ง ผมไม่แน่ใจนะ แต่เป็นสัญลักษณ์เจ้าหลอดแหละ ถ้าที่ดูนะ ก็นี่เป็นน่าจะลายของปืน เพราะปืนจะเป็น part ใส่ แล้วก็คือเราต้องทำใส่ เพราะว่าเจ้าหลอดคือ milk tea ไง ชาไข่มุก เนี่ยก็เป็นมุกมุกมุก มุกหมดเลย อ่า โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมขอเก็บเจ้านี้เข้าซองก่อน <laughs> แป๊บนึงนะครับ เก็บแป๊บนึง โอเค เรามีอะไรสำรองอะไรพวกนี้ อ่า ชิ้นส่วน โอเค ต่อไป ต่อไปเราก็มาดูที่ตัวหลักนะครับ โอเค ขอเลื่อนแป๊บนึงอ่ะจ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 ะ โทษด้วยโทษด้วย เผลอเผลอเผลอ เราจะไม่มีการคัดกันตอนครับ เพราะว่าไม่มีโปรแกรมตัดต่อ อ่า เกะกะเปล่า เกะกะ อ่า ถ้ามันเกะกะเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อย่างงี้ ผมย้ายไปอยู่ข้างๆแล้วกัน อ่า จะได้ไม่เกะกะมาก เอาไว้เดี๋ยวมันรวบยอดให้ดูอีกทีนึง โอเค อ่ะ ให้เห็นตัวเจ้าหลอดเต็มๆแป๊บนึง เนาะ โอเค ถามว่าจะแกะเล่นเลยไหม อืม อยาก <laughs> เราเปิดเลย เปิดซิง ซิง ซิงคือ ไม่ใช่ซิงอย่างงั้ง ซิงคือ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาค่อนข้างบล็อกมา ใช้ได้อยู่ เอาเป็นว่าแต่ปืนเนี่ยผมคงยังไม่ได้ประกอบตอนเนี้ย ถ้าประกอบก็คงถ่ายรูปโชว์ทีหลัง ค่อยเปลี่ยนหน้าตำเดียว อ๋อ อ๋อ มันเพราะว่าทำไมมันแกะยากโถเอ้ย อ่า แป๊บนึงนะฮะ ผมเพิ่งเห็นก็ว่าทำไมมันไม่ออกสักที มีสกอตเทปแปะไว้อยู่ อ่า โอเค เหมือนอันนี้ก็พอมั้ง เดี๋ยวเผื่อ เผื่อไว้ก่อน อ่า โอเค เพราะว่าผมซุ่มซ่ามเนาะ เดี๋ยวมันจะ หล่นหาย แล้วก็มานั่งร้องไห้งอแงอีก โอเค โดยรวมก็คือของพวกนี้ก็คือมีสติกเกอร์ สกอตเทปบางแปะมาให้เนาะ เอาละผมค่อยๆดึงตัวแล้วนะ ชืบ โอเค หุ้มเลยเว้ยเฮ้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอ แป๊บนึงนะ ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยน part อะไรเลยนะ ผมก็แค่แกะตัวมาให้ดูเลย สดๆเลย ละกัน ชวบ ผมดู โอ้ พูดตรงๆนะ ผมเคย ผมเพิ่งเคยจับงาน Figma ครั้งแรกเลยอะ แบบพวก Figma เลยอะ โอเค แป๊บนึงนะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้เขาจะใส่ไว้กันไม่ให้มัน ไงเดียเลอะเนาะ อ่าแป๊บนึงนะผมขอลองโอ้โหเสียวหักมากอะ่ะเพราะว่าผมก็รู้ว่าค่าย Snailshell เขาว่ามันเขาว่าข้อต่อเขาแน่นนะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เท่าไหร่อ่า นี่เท้าขยับได้เคกึกกึก บิดบิดอ่าบิดฝ่าบิดฝ่าเท้าได้ไหม มันต้องบิดได้สิคุณทำมาแล้ว แป๊บนึงนะ เอาบิดไม่ได้เหรอ มันต้องบิดได้สิ โอเคแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวว่ากัน อ่าโอเคส่วนของใบหน้า แป๊บนึงนะผมขยับกล้องเลยละกัน ได้ไหมโฟกัสไหมโอเคโฟกัสแล้วเนาะ งานดูดีอยู่นะครับเนี่ย รายละเอียดดีเลยอ่ะ อืม ยังไม่แกะสติ๊กเกอร์ <laughs> ไม่ไม่ไม่แกะพลาสเตอร์พลาสติกง่ายๆครับผมอะ เพราะว่าห้องผมฝุ่นค่อนข้างเยอะเนาะผมก็อาจจะแบบเก็บเจ้าหล่อนไว้ในกล่องก่อนเดี๋ยวหาที่ดีๆก่อน แล้วค่อยจัดการตรงช่วงอกนี่ไงเห็นรายละเอียดตรงอกไหม เพราะว่าเจ้าหล่อนมันเหมือนตีมตีมไซบอร์กอ่ะ เออเหมือนรูแบบเสียบสำหรับ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นไซบอร์กเนาะก็จะมาใส่เกราะเพิ่มทีหลังได้ผมคิดว่า ถ้ามีซีรีส์อื่นอ่ะ ก็น่าจะเอามาเล่นด้วยกันได้แต่นี่ไม่รู้อาจจะเป็นแค่รายละเอียดของตัวละครตัวนี้เฉยๆหรือเปล่านะ อ่ะอ่ะอ่ะ ดูดูมากไม่ดี หรือให้ดูแป๊บนึง ชื่อนี่อ่ะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นเดี๋ยวจะโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โฟกัสที่ใบหน้าโอเค เดี๋ยวกันนะตาถ้าจะไม่ผิด เอ่อโฟกัสโฟกัส สั่งเป็นเวทมนต์เลยโอเคมันไม่โฟกัสเป็นไรน่าจะนี่ตาเขาจะแบบทำมาดีมากเลยนะฮะ ดูดิ จะสะท้อนอ่ะถ้าจะ งานเขาสะท้อนหน่อยๆมั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ใช่ใช่ครับงานตาเขาอ่ะ จะสะท้อนด้วยนิดนึง อุ้ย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 เกือบร่วงเนี่ยเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะตาขวาเอ้ยตาซ้ายสิ เออเพราะตาขวามันนี่ตาซ้ายจะเห็นการสะท้อน งานงานละเอียดดีมากเลยอ่ะ ค่ายของค่าย Snailshell นะฮะ อืมพูดโปรโมทอย่างกับว่าเขาเป็นอันนี้เลย เป็นอันนี้ให้ นี่จะมีตัวบาร์โค้ดคล้ายๆหุ่นนั่นแหละฮะหุ่น ถ้าเป็นรุ่นผลิตอย่างเงี้ยเออ ตั้งอยู่ไหมวะ โอเคไม่เป็นไรนะ อ่าฮะ เอาละโอเคใครมึนนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยชินกับอุปกรณ์ โอเค เอ่อผมเนี่ยอ๋อบิดตัวนี้ได้นี่นี่ตรงนี้บิดได้ขาตรงนี้บิดได้ โอเคพูดตรงๆนะแขนเมื่อกี้ผมพยายามลองขยับแล้วเสียวมากเลย เอ้ยจะมีเสียงกรึบกลัวแล้วกลัวแล้ว โอเคงานก็เป็นงานพลาสติก รายละเอียดดีอยู่นะเดี๋ยวกันนะรายละเอียดดีๆอยู่ฮะผิวสัมผัสก็ดีด้วย อันนี้มือ เห็นไหมว่าอ่ะโอเค รายละเอียดมือเนาะ อืมของพวกนี้เล่นในนานๆผมก็กลัวเสียหายเหมือนกัน งานข้อต่อเขาก็ดีนะ โอ้จับบิดไม่ดีผมว่า ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ดิคนส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าถ้าจับบิดไม่ดีก็เตรียมตัวได้เลยอ่ะก็ต้องระวังไว้หน่อยนะ อันนี้ข้อศอกไปคนละทิศเลย อุ้ยแน่นแน่นแน่น กลัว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  ผมกลัวมากเลยอ่ะมันแน่นอ่ะแป๊บนึงนะ อู้อย่างแน่นเลยแขนขวา อู้ขวาแน่นมากเลยแขนขวาแน่นมากเลยครับผมบอกเลย แขนขวาแน่นจนบิดไม่ได้อ่ะ อืมแขนซ้ายบิดได้อยู่แต่แขนขวานี่คือแบบผมพยายามบิดแล้วอะแล้วแบบ กลัวหักมากเลยอะ มัน อย่าบอกนะว่าเขาแอบเชื่อมกาวมาไม่มาแล้วคือปกติถ้าเป็นพวกหุ่นกันดั้มใช่ไหมเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการบิดตรงนี้แล้วก็หมุนออกแต่อันเนี้ยไม่ได้ เนื่องจากว่าข้อมันเป็นสองสองขั้นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเสี่ยงหักครับเพราะฉะนั้นอย่าดีกว่า เพราะฉะนั้นเวลาฝืนนะก็มาฝืนตรงนี้เอา แป๊บนึงนะยกยกยกนิดนึงขอโทษนะจ๊ะ ขอโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเค ว่าแต่มันดังเสียงอิดอิดอิดได้ยินชัดนะได้ยินชัดเลยเนาะอืม ถ้าแขนซ้ายเหรอ จริงแล้วอาจจะเพราะว่าเจ้าหล่อนเป็น พี วี ซี เนาะพลาสติกมันก็เลยได้ยินเสียงชัดมากเลย เออแขนขวารู้สึกจะแน่นเกินนะผม ใช่ใช่แขนขวาแน่นเกินฮะตัวของผมแขนขวาแน่นเกิน มันเลยดัง ผมคิดว่าน่าจะได้ยินอยู่นะอิดอิดเนี่ยเนี่ยเออ เนี่ยเนี่ยได้ยินชัดเลยถ้าบิดอย่างเงี้ยเออ อืมแต่แขนซ้ายไม่มีปัญหานะไม่ได้ยินเสียงอย่างนั้น มากเท่าไหร่ อาจจะต้องเอามาเล่นทีๆหน่อยฮะถึงจะ เขาเรียกไงนะ ทำให้ข้อมันคงที่อ่ะเข้าที่เข้าทางอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคแต่เวลาบิดอ่ะโอ้โหน่ากลัวนะเนี่ย อืม ผมอยากให้มันในตำแหน่งที่มันดูแบบเป็นคนหน่อยอ่ะเพราะเมื่อกี้ข้อศอกบิดไปคนละทิศเลยนะคุณหนู โอเค โอ้กลัวหักกลัวหักกลัวหัก ผมกลัวหัก แอดแอดแอดเลยอ่ะ อืม หนึ่งนะผมลองให้ยืนดู ชึบแต่อย่างไรมันก็น่าจะไม่ไม่ค่อยมั่นคงแหละต้องมีใช้ฐานแหละเออไม่ มันก็ต้องใช้ฐานจริงๆแหละผมว่านะ ไม่ค่อย เออไม่ได้ไม่ได้ เท้าเจ้าหล่อนจะไม่ค่อยคงที่จริงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า ผมปรับแขนฝืนห่วงไม่ค่อยดีด้วย แป๊บนึงนะผมขอดูใต้รักแร้แป๊บนึง เอ่อข้อโอเค บิดนิดนึงอาจจะเป็นเพราะติดที่พลาสติกตรงนี้ก็ได้ อาจจะนะ อือหือ โอ้ยบิดผมบิดซะน่ากลัวเลยเมื่อกี้คือแขนซ้ายไม่มีปัญหานะแขนซ้ายคือผมกดบึดบัดบึดบัดได้เลยเออคือแบบเนี่ยตรงนี้ก็บิดแป๊บเดียวได้ละเนี่ยงอขึ้นเลยเลย อ่าเนี่ยโอเคผมใช้แขนซ้ายเป็นหลักเนาะ เนี่ยเจ้าหล่อนจะงอได้ประมาณนี้เลยนี่ นี่จับเอวเออ ประมาณนี้เลย อ่า จริงแล้วเขาว่าของค่าย Snailshell ค่อนข้างทนนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นไม่ใช่ไม่ได้เปิด Figma เลยสักตัวเพราะว่าได้ยินข่าวเขามาบอกว่าอย่างที่ผมบอกย้ำหลายครั้งมากเลยนะว่า Figma มันแตกหักง่าย แต่คนเนี้ยเพราะคนนี้เป็นของค่ายเนี้ยเขาบอกว่ามันทนผมก็เลยเปิดรีวิวเลย เนี่ยโอ้ ผมชอบนะเนี่ยรายละเอียดงอเลยขนาดนี้เลย Figma มันได้งอได้ประมาณไหนผมไม่แน่ใจอ่ะ อืม ชืบอ่ะ แต่จะต้องมาเวลาดัดก็คือเราต้องค่อยๆอย่างเงี้ย อืม ชอบรายละเอียดมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดไปเองหรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่อ๋อใช่ใช่ไม่ไม่ มันเท่ากันเท่ากันตอนแรกผมนึกว่าขาไม่เท่ากัน <laughs> นึกว่าขาเจ้าหล่อนแบบไม่เท่ากันโอเคบิดไปขวาบิดซ้ายได้ ขวาบิดได้ ผมมีปัญหาแค่แขนขวาแฮะของผมนะ หัวหัวหมุนได้ปกติครับอ่านี่ไงซ้ายขวาได้ปกติเลย โอเค โอเคแขนขวาลองเสี่ยงดูไหมไม่เอาละ <laughs> ไม่อยากเลยอะแบบบิดไปป๊อปเปาะอย่างเงี้ย หมดไปเลยนะ ที่เงินที่ซื้อมา โอ้ย ยังไงดีอะ ใครมีวิธีทำให้แบบพลาสติกมันอันนี้บ้างอะ เพราะว่าผมกลัวมากเลยอะเพราะว่าเวลาคือกดนี้กะว่าจะมาแกะตัวนี้กะจะแกะเล่น เอามาเล่นเลยอะแล้วแบบด้วยความที่ว่าพอมาเจอแขนขวาแบบเอ็ดแอดเอ็ดแอดอย่างเงี้ยบิดบิดอะ ผมกลัวมากเลยอะหรือว่ามันเป็นเพราะตัวช่วงบนมันอันนี้ แป๊บนึงนะโอเคผมบิดนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นที่ช่วงบนหรือเปล่าวะ อืมไม่น่าจะใช่ โหแต่บิดทีคือคือเนี่ยเนี่ยมันแข็งมากเลยแขนที่มันบิดไปทั้งแขนเลยอ่ะ โอ้ น่ากลัวมากอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอทนแต่ว่า อืมได้ยินเสียงเนาะ เนี่ยเออกับแขนซ้ายอ่ะ เนี่ยแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ ผมต้องเอาน้องเก็บเข้ากล่องเลยเหรอเนี่ยไม่นะเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอันนี้ดีกว่าเพราะว่าผมอยากจัดข้อศอกให้มันดูปกติที่สุดอะ คือมันไม่ใช่หุ่นกันดั้มที่แบบราคาถูกไง โอ้โหบิดไม่ไปอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ บิดโอเคกว่าจะบิดได้ โอ้โหต้องฝืนฝืนเหมือนกันนะผมว่าฝืนข้อมากเลยอ่ะ อืม ฝืนน่ากลัวมากเลยอ่ะ ต้องปิดก้นไหมอ่ะ <laughs> ปิดก้นไหมไม่ต้องเนาะโอเคไม่เป็นไร โอ้จริงแล้วโอ้อยากให้เห็นรายละเอียดตรงกางเกงในมากเลย จะโดนอะไรไหมเนี่ย นิดนึงนิดนึง ปิดปิดปิดนิ้วด้วยนิ้วก่อนเออ จะเห็นรายละเอียดตรงนี้เขาสกรีนได้ดีมากเลยเออโอเคพอละเดี๋ยวโดน เนาะ เอาเถอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าใครมีวิธีจัดการอะไรยังไงกับทำให้พลาสติกมันเคลื่อนสะดวกสะดวกหน่อยก็แนะนำผมได้นะฮะเพราะว่าผมก็อยากรู้เพราะว่ากลัวแขนขวาหักมากเลยเพราะว่า เคลื่อนแล้วแบบดังเอียดอาร์ตอะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยดีนะ โอเค เอาเป็นว่า ขอบคุณมากนะครับคนที่เข้ามารับชมผมขอบคุณมากเลย เดี๋ยวยังไงก็ ถ้าใครมีอะไรแนะนำแนะนำผมก็ฝากไว้ได้นะฮะ ครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวจากไปด้วยเรื่องนี้ นี่ น้องมิวทีนะครับ นี่น้องบอกเลย have a drink อ่าเชิญชวนไปกินชานมไข่มุกนะครับ โอเคแต่อย่าลืมนะครับใส่แค่ยี่สิบห้าพอ <laughs> หวานน้อยช่วยคุณอยู่นานไร้เบาหวานขอบคุณมากครับ